ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ นะครับสมาชิกนะก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ยังติดตามช่องแอดทร นักคำนวณอยู่นะครับก็ฝากช่องผมไว้ในอ้อมใจของสมาชิกด้วยนะครับ ก็มาถึงนะครับ คิว คลิปนี้ในชุดสรุปนะครับตามความเรียกร้องนะชุดสรุปบนชุดสรุปล่าง3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างพร้อมตัวเจาะเน้นบนเจาะเน้นล่างให้สมาชิกนะครับเหมือนงวดที่ผ่านๆมา ครับงวดที่ผ่านมาก็เข้านะฮะ ทั้งบน บนล่างนะฮะล่างก็ให้2ชุดนะฮะ38กับ92ก็เข้าเต็มๆเลยที่92งวดนี้ จะได้ทั้งบนทั้งล่างเลขตัวไหนนะฮะก็มาดูชุดสรุปกันนะฮะ สมาชิกนะวันนี้เป็นวันอาทิตย์สมาชิกหลายๆคนก็พักผ่อนอยู่กับบ้านนะครับก็เข้ามาดูคลิป ชุดสรุป นะครับทั้งบนทั้งล่างของแอดทอนด้วยนะครับสมาชิกนะก่อนอื่นนะครับเข้าไปดูสูตรเข้าไปดูชุดสรุปกันจะสรุปเป็นตัวเลขให้เลยเหมือนทุกๆงวดนะครับผมได้เขียนไว้เรียบร้อยตัดแต้มตัดอะไรไว้เรียบร้อยนะครับสมาชิกนะไม่รู้จะรีบพูดไปไหน เนี่ยด่าตัวเองเนี่ยสมาชิก <laughs> พูดรีบพูดแล้วก็ ลิ้นพันกัน จะรีบไปไหนนี่ควายหายเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้ผมว่าตัวเองนะไม่ได้ว่าสมาชิก <laughs> มันเป็นคนพูดอย่างเงี้ยผมเนี่ยเป็นคนพูดที่พูดเร็วๆแล้วก็พูดลิ้นพันกันตอนนี้ พูดไม่ได้สับเลยตอนนี้ ไม่รู้จะรีบไปไหนอันนี้มันไม่รู้มันแก้ไม่หายนะสมาชิกก็เตือนผมหลายครั้งอยู่นะ ทักแชทไปบอกว่าแอดไม่ต้องรีบพูดเร็วก็ได้พูดช้าๆ <laughs> แต่ พอเตือนผม คลิปต่อมาผมก็พูดช้าๆนะพอเพลอๆหน่อยก็เอาแยะนะพอพูดเร็วไปอีก <laughs> ก็ต้องขอโทษขออภัยนะฮะผิดพลาดประการใดนะทั้งซุ้มทั้งเสียง ทั้งวิธีการพูดการจาทั้งวิธีพูดคิดคำนวณตัวเลขอะไรถ้ามันผิดพลาดก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกที่ติดตามช่องผมด้วยนะครับสมาชิกนะ ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับสมาชิกนะ ก็ฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทร นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยเด้อสมาชิกเด้อเอามาฟังคำเตือนกันก่อน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสมาชิกนะก็ตามนี้เลยครับมีคำเตือน นะครับ มาดูว่าผมเอาสูตรไหนมาสรุปให้สมาชิกได้รับชมกันอันนี้ ไม่ต้องพูดก็รู้ สมาชิกติดตามเยอะสำหรับสูตรนี้ชุด10หน่วยล่างตรงๆมันเป็นสูตรเก่า ต่อจากงวดที่แล้ว นะครับสมาชิกนะต่อจากงวดที่แล้ว ครับใครตามที่ช่องแอดทอน นะครับ ก็จะรู้งวดที่ผ่านมานี่29นะครับเวลาผมสรุปผมไปสรุปให้92นะฮะก็เข้าเต็มๆก็มาจากสูตรนี้เหมือนกัน งวดนี้ นะครับผมก็จะนำไปจากสูตรนี้เลยเอาผมพูดง่ายๆอ่ะ ผมนำไปจากสูตรนี้3ชุดนี้เลยนี่ฮะใช้จริง ผมเอา3ชุดนี้ฮะ87ผมอาจจะไปกลับ สลับตัวเลขนะครับอย่างเช่นนี้87นี้ ผมจะ ตามจริงๆอ่ะ หลัก10ล่างผมอ่ะจะเป็นเลขคี่ก็คือเลข7กับเลข9ฉะนั้นผมจะกลับนะฮะ78 79แล้วก็98อันนี้ตรงอยู่นะครับเพราะว่าเลขคี่ จะอยู่เป็นหลัก10ล่างก็คือ7กับ9นะฮะ อ่ะก็ตามนี้อธิบายให้ฟัง อันนี้เป็นสูตร10หน่วยบนตัวเดียวนะครับผม8นี้ผมจะเน้นไปที่หลักหน่วยบนนะครับวันนี้นะครับสมาชิกนะก็เป็นเด่นด้วย อันนี้ก็เป็นนะฮะ ชุด10หน่วยบนตรงๆนะฮะก็ใช้จริงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะมี58ด้วย นะครับ แล้วทีนี้จะเป็นสูตรไหนก็ช่าง นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรมาตรฐานของผมในช่องนี้ด้วยนะผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกแต่ผมเอาสูตรนี้นะครับโทษที ค่าไอ้ เลข2นี้ไม่เน้น <laughs> มันเน้นที่เลข0กับเลข1นะ คนนี้เน้นเลข0กับเลข1นะเลข2นี้อ่ะ แต่ผมไม่มีนะผมตัดทิ้งเลยเลข2งวดนี้ที่10หน่วยบนนะถ้ามาได้หลักร้อยแต่ผมถือว่าไม่เอาเพราะว่า0กับ1เหมือนเดิมงวดนี้มี0กับ1ติด0กับ1ไปอีกยาวๆเลย0กับ1นี้ นะครับมันต้องมีติดนะแต่ผมใช้ตัวนี้เป็นเกณฑ์นะสมาชิกเข้าใจตรงกันตามนี้นะครับอันนี้ก็2กับ3นะใครชอบสูตรแบบนี้ใครชอบสูตรแบบนี้ก็มีอันนี้ผมเอามาให้ดูอันนี้ก็10หน่วยล่างก็ชนกัน ครับ นี่ชนกันนะฮะ เนี่ยมันชนกันตัวไหนมันเลขแค่3ตัวอันนี้ก็3ตัวอันนี้ก็3ตัว นะเลขชนกันเยอะนะฮะล่าง นะครับอันนี้8กับ9อีกก็เป็นสูตรเดินต่อจากงวดที่แล้วด้วยสำหรับสูตรนี้นะฮะ นี่ฮะ ที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ นะครับ ชุดสรุป12ชุดทั้งหมด นะครับทีนี้12ชุดนี้ผมมาเน้นให้อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ นะครับสมาชิกนะเป็น4ชุด งวดนี้งวดที่ผ่านมา2ชุดเองนะฮะงวดนี้ นะครับมันได้แต้มมัน แค่4อันเนี้ย ก็ตามนี้เลยนะสมาชิกนะ4ชุดนี้ไม่เยอะนะสมาชิกนะงวดที่ผ่านมา2ชุดผมเน้นให้งวดนี้ผมเน้นให้4ชุด 4ชุดแล้วก็5ชุดก็เอา97เนี่ยมาประกบคู่อีกสักชุดหนึ่งนะฮะก็ตามนี้นะสมาชิกนะอันนี้ก็ ไม่ว่ากันนะสมาชิกนะอันนี้10ล่างอันนี้10ล่าง อันนี้เลข8เด่นล่างตัวเดียวอ้าว มาเข้าชุดสรุปให้เรียบร้อยแล้ว นะสมาชิกนะไหน เดี๋ยวดูก่อน นะครับที่ผมเขียนไว้นะสมาชิกนะ เขียนเป็นตัวเลขไว้โอเคนะฮะสมาชิกนะมา เขียนเป็นตัวเลขเลย ครับ เอามาจับเลยนะสมาชิกนะ อันนี้เลข6ตัวเนี้ย ฮะ จับ นะครับ05ท่านสมาชิกนะ05 08 15 18นะครับ แล้วก็16 17นะครับแล้วก็58 68สมาชิก1 2 3 4 5 6 7 8ชุดนี้ นะครับ ที่10โดยบนนะครับอันนี้ผมบอกแบบตรงนะฮะ เอาแบบตรง นะครับ ก็ หรือจะมาสมาชิกจะเห็นเป็น จะไปกลับเลขอะไรก็แล้วแต่สมาชิกนะฮะแต่ส่วนตัวผมเน้นแบบนี้ที่ตรงๆนะครับมาดู3ตัวบนตอนนี้นะครับสมาชิกนะ3ตัวบน3ตัวบน นะครับ2ชุดเองนะสมาชิกนะ6 1 8นะครับกับ6นะครับ6 5 8นะ2ชุดนี้นะสมาชิกนะผมวางหลักร้อยไว้ที่เลข6นะครับ ถ้าใคร ฮะอีกตัวหนึ่งหลักร้อยก็คือเลข7นะครับแต่ผมจะเป็นเน้นที่เลข6นะสมาชิกนะถ้าใครไม่ชอบเลข6เนี่ยเลข6หลักร้อยเอาเลข7มาเสียบไว้เลย นะเลข7มาใส่ไว้ นะอันนี้ผมทำตามสูตรนะครับ ส่วนหลัก10ก็จะเป็นเลข0กับเลข1หลักหน่วยก็5กับ8นะครับตามสูตรนะครับ <coughs> ทีนี้เดี๋ยวมาดูชุดสรุปล่างกันต่อนะครับเดี๋ยวค่อยมาเน้นให้นะครับชุดสรุปล่างนะครับ ชุดสรุปล่าง นะชุดสรุปล่าง ครับ มาจับคู่ชุดนะครับสมาชิกนะ9098นะครับ 90 98นะครับ70แล้วก็78นะ อีกชุดหนึ่ง นะครับก็คือ97นะครับทั้งหมด5ชุดนะสมาชิกนะทั้งหมด5ชุดข้างล่าง นะครับ งวดที่ผ่านมาผมเน้นให้แค่2ชุดนะครับผมมั่นใจงวดนี้ นะครับผมมั่นใจ แต่ผมมั่นใจใน5ชุดนี้นะครับสมาชิกเห็น5ชุดนี้ สมาชิกชอบชุดไหนนะแต่ผมจะไปเน้นให้ ครับผมเน้นให้นะสมาชิกนะไม่ใช่ไม่เน้นให้เดี๋ยวผมจะเน้นให้ผมเน้นให้แค่2ชุดเหมือนเดิม นะ <coughs> อ่ะ ข้างบนมาเอาตัวเน้นกันก่อนว่าตัวเน้นกันก่อนนะสมาชิกนะเด่น โอ้แมลงเยอะนะเด่นนะตัวเด่นเหมือนงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาเด่น0กับ1ก็มาที่เลข0วันนี้นะครับเด่นที่เลข1นะก็เลข8นะฮะสมาชิกนะข้างล่างเด่น นะข้างล่างเด่น ฮะ9นะฮะกับ7 ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะฮะสรุปล่างก็นี่แหละสรุปบนก็ตามนี้ นะครับ8นี่ก็คือตัวเด่น อ่ะชอบไหมฮะสมาชิกผมว่าขอให้ปังๆเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวจะพาสมาชิกเข้าวินเป็นงวดที่2ได้หรือเปล่าก็ฝากติดตามด้วยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะก็ชุดสรุปก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มากไม่มายนะสมาชิกนะถ้า คิดว่าสมาชิกคงมีหวยนะในใจอยู่แล้วนะฮะสมาชิกนะครับอันนี้ผมทำมาเป็นองค์ประกอบให้สมาชิกเผื่อตัวเลือกทีนี้ มาเน้นดีฮะสมาชิก เน้นตัวเด่น ฮะผมเน้นให้แบบนี้ฮะตัวเด่น ครับ58ครับ18นะฮะแล้วก็15กับ17อ่ะ4ชุดนี้นะครับสมาชิกนะ4ชุดนี้แหละ นะที่ผมเน้นนะ เน้นสุดๆชุดนี้ ตัวเดียว ฮะเอาแดงๆหน่อย <laughs> นี่แหละผมเน้นตัวนี้เลย18เนี่ย ชุดนี้เลย ครับไม่รู้หมู่หรือจ่า นะครับ ผมเน้นตัวนี้ นะเน้น ชอบมาสมาชิกนะผมชอบ ครับ วิเคราะห์ตามสูตรที่ผมมีอันนี้ กันไว้ฮะ อันนี้กันไว้นะฮะ658นี่กันไว้แต่ผมเน้นไปที่ตัวเดียวนี้ ฮะ ลองดู มาไม่มาไม่รู้ นะสมาชิกนะ ส่วนข้างล่างนะผมเน้นให้ นะสมาชิกนะผมเน้นให้ ถ้าจะเอาตัวเดียวแบบนี้ นะฮะจะเกินไปไหมฮะสมาชิกนะอันนี้ผมวัดใจกองสลาก นะตัวเดียวเลย98อีกตัวหนึ่งก็90สองชุดนี้แหละ90กับ98นะครับเน้นตัวนี้ นี่98อันนี้เน้นตัวนี้ อันนี้ก็เน้นตัวนี้ นะฮะสมาชิกนะก็ประมาณนี้เลย นะครับใครที่อันนี้ก็กันไว้ฮะ กันไว้ นะ ใครเห็นต่างก็กัน3ชุดนี้หรือไม่มีเลยสมาชิกไม่ชอบก็มองผ่านไปได้เลยมองผ่านไปนะสมาชิกนะ อันนี้ข้างล่าง9กับ7มาสักตัวไหมข้างบนนี้1กับ8มาสักตัวไหม วิเคราะห์เอาเองสมาชิกนะอันนี้ผม ขอมา ทีนี้สมาชิกที่ติดตามช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ นะครับ ถ้าจะพูดว่าเลขเด่นบนล่างเนี่ยผมกล้าการันตีเลย2ตัวนี้มา1ตัวสมาชิกที่ติดตามช่องของผมคงไม่เวอร์ไปผมคงไม่พูดเวอร์ไปนะเพราะว่าใครที่ติดตามช่องของผมจะรู้ดีเลขเด่น นะบนล่าง2ตัวมา1ตัวนี้ คือผม ไม่ใช่ทำเฉพาะสูตรเดียวนะแล้วเอามาให้เด่นนะผมทำเป็นโอ้โห40-50 สูตรนะครับ ถ้าผมลงสูตรหมดนี้สมาชิก นะครับ ด่าผม เยอะแน่นอน <laughs> อันนี้แค่หลังหวยออกมานี่ก็แค่นี้ก็สมาชิกก็ยังงงอยู่ว่าผมลงสูตรทุกวัน นะครับ ผมรันสูตรไว้ในคอมพิวเตอร์ผมนี่สูตรนี้ไม่ต่ำกว่า100สูตรนะฮะสมาชิกนะทีนี้ มันเป็นตัวเด่นเนี่ย เรามาคัดตัวเด่นแบบนี้เด่นบนล่างเนี่ย มันยากนะครับกว่าที่จะคัดเด่นมาให้ดูเนี่ยผมถึงการันตีว่าเด่นบน2ตัวนี้มา1ตัวแน่ๆเด่นล่าง2ตัวนี้มา1ตัวแน่ๆอันนี้คือตาม ที่ผมคิดคำนวณสูตรหวยมานะครับก็ตามนี้นะสมาชิกนะไม่พูดมากนะน้ำลาย ฟูมปากเลยตัวผมเองนี่แหละ <laughs> อ่ะ งวดที่จะถึงก็คืองวดวันที่ <coughs> 1/7/65 นะสมาชิกนะฝาก พิจารณาด้วยเด้อนะช่อง นะเขียนกำกับก่อน นะครับ เดี๋ยวไม่เห็นชื่อผมเดี๋ยวสมาชิกจะพอหวยออก ดันมาเข้าเดี๋ยวตามหา คนให้หวยไม่ถูกอีก <laughs> อ่ะแอดทร นักคำนวณเด้อช่องนี้ นะครับอ๋อเหมือนพูดอย่างกับ ตัวเองให้หวยแม่นซะเหลือเกิน อันนี้พูดให้ตัวเองนะฮะ <laughs> สมาชิกไม่ต้องด่าผมฮะไม่ต้องคอมเมนต์ด่าผมฮะผมด่าตัวเองให้ผมพูด ด่าตัวเอง แทนสมาชิกแล้วนะสมาชิกไม่ต้องด่าผมนะ <laughs> ว่าจะเข้าหรือหลุดนะครับผมด่าตัวเองอยู่ประจำนะ <laughs> ก็ตามนี้นะสมาชิกเนอะใครที่ชอบนะชุดสรุปบนสรุปล่างก็ตามนี้นะฮะ โชคดีจงเป็นของท่าน ทุกๆท่านนะครับ ก็พรุ่งนี้จะเป็นสูตรเสริมให้จะเป็นสูตรไหนก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปสรุปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็นำไปพิจารณาไม่ชอบมองผ่านๆไปได้เลยโชคดีปังๆเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ